ณ หอประชุมปางสีดา ศาลากลางจังหวัดสระแก้ว นายปริญญาโพธิสัตว์ ผู้ว่าราชการจังหวัดสระแก้ว เป็นประธานในกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติ เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว 28 กรกฎาคม 2568 พร้อมด้วยรองผู้ว่าราชการจังหวัดสระแก้ว ประธานแม่บ้านมหาดไทยจังหวัดสระแก้ว หัวหน้าส่วนราชการ ตุลาการ หน่วยทหารในพื้นที่จังหวัดสระแก้ว ตำรวจ หัวหน้าหน่วยงานรัฐวิสาหกิจ องค์กรอิสระ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ข้าราชการ ลูกจ้าง และประชาชนเข้าร่วม โดยมีพิธีทำบุญตักบาตรถวายพระราชกุศล พิธีวางพานพุ่มถวายราชสักการะ ภาคค่ำ พิธีจุดเทียนถวายพระพรชัยมงคล พร้อมด้วยศูนย์พักพิงชั่วคราววิทยาลัยชุมชนสระแก้ว ศูนย์พักพิงชั่วคราวองค์การบริหารส่วนจังหวัดสระแก้ว ศูนย์พักพิงชั่วคราวอาคารสโมสรเทศบาลเมืองสระแก้ว และบริเวณสวนสาธารณะสระแก้วสระขวัญ ศูนย์พักพิงชั่วคราวโรงเรียนบ้านแก้งวิทยา ศูนย์พักพิงชั่วคราวหอประชุมอำเภอเมืองสระแก้ว ศูนย์พักพิงชั่วคราวอาคารเฉลิมพระเกียรติ 88 พรรษา องค์การบริหารส่วนตำบลบ้านแก้ง อำเภอเมืองสระแก้ว และศูนย์พักพิงชั่วคราวโรงเรียนวัฒนานคร อำเภอวัฒนานคร ร่วมจุดเทียนถวายพระพรชัยมงคล เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว 28 กรกฎาคม 2568 ที่ห้องประชุมปางสีดา ศาลากลางจังหวัดสระแก้ว ตำบลท่าเกษม อำเภอเมืองสระแก้ว นายปริญญาโพธิสัตว์ ผู้ว่าราชการจังหวัดสระแก้ว นางเยาวรัตน์โพธิสัตว์ นายกเหล่ากาชาดจังหวัดสระแก้ว นายชวเนศยิ้มประเสริฐ รองผู้ว่าราชการจังหวัดสระแก้ว นางพัชรีสาลาสิน รองผู้ว่าราชการจังหวัดสระแก้ว พร้อมด้วยศาล ทหาร ตำรวจ ข้าราชการ และประชาชน ร่วมพิธีเจริญพระพุทธมนต์เพื่อถวายเป็นพระราชกุศล และเฉลิมพระเกียรติ เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง 12 สิงหาคม 2568 ภาคค่ำพิธีถวายเครื่องราชสักการะ และจุดเทียนถวายพระพรชัยมงคล พร้อมด้วยเหล่ากาชาดจังหวัดสระแก้ว มอบทุนการศึกษาให้แก่นักเรียนนักศึกษาจำนวน 183 ทุน เป็นเงินทั้งสิ้น 435,000 บาท เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจให้แก่นักเรียนนักศึกษาที่มีความประพฤติดี ตั้งใจเรียน แต่มีฐานะยากจน เพื่อเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง เนื่องในวันเฉลิมพระชนมพรรษา 12 สิงหาคม 2568 และที่เรือนจำจังหวัดสระแก้ว เหล่ากาชาดจังหวัดสระแก้วได้มอบสิ่งของเครื่องใช้ และเลี้ยงอาหารให้แก่ผู้ต้องขังหญิง ในโครงการทานน้ำใจแก่ผู้ต้องขังในเรือนจำจังหวัดสระแก้ว เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา 93 พรรษา 12 สิงหาคม 2568 โดยนายปริญญาโพธิสัตว์ผู้ว่าราชการจังหวัดสระแก้ว เป็นประธาน พร้อมด้วยรองผู้ว่าราชการจังหวัดสระแก้ว นางเยาวรัตน์โพธิสัตว์ นายกเหล่ากาชาดจังหวัดสระแก้ว ณ ห้องรับรองเทียนทอง ชั้น 4 ศาลากลางจังหวัดสระแก้ว นายปริญญาโพธิสัตว์ผู้ว่าราชการจังหวัดสระแก้ว รับพระราชทานเงินจากพระเจ้าวรวงศ์เธอ พระองค์เจ้าสิริภาจุฑาภรณ์ องค์ประธานกองทุนพระเจ้าวรวงศ์เธอ พระองค์เจ้าสิริภาจุฑาภรณ์ เพื่อช่วยเหลือแก่ผู้ที่ได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์ความไม่สงบบริเวณชายแดนไทยกัมพูชา ในพื้นที่จังหวัดสระแก้ว พร้อมด้วยนายชวเนศยิ้มประเสริฐ รองผู้ว่าราชการจังหวัดสระแก้ว และหัวหน้าส่วนราชการ ณ ลานอเนกประสงค์เทศบาลตำบลตาพระยา อำเภอตาพระยา นายปริญญาโพธิสัตว์ ผู้ว่าราชการจังหวัดสระแก้ว พร้อมด้วย นางเยาวรัตน์โพธิสัตว์ นายกเหล่ากาชาดจังหวัดสระแก้ว ร่วมเปิดกิจกรรม โครงการน้ำพระทัยพระราชทานส่วนภูมิภาค สภาสังคมสงเคราะห์ 77 จังหวัด ประจำปี 2568 เพื่อเฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระเจ้าอยู่หัว สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง กิจกรรมในครั้งนี้ประกอบด้วย การเลี้ยงอาหารกลางวันให้กับผู้สูงอายุที่เป็นกลุ่มเปราะบางทางสังคม ในเขตอำเภอตาพระยาจำนวน 350 คน และการมอบเครื่องอุปโภคบริโภคที่จำเป็น ซึ่งการจัดงานดังกล่าวได้รับการสนับสนุนถุงยังชีพจากคุณมนัสตันเฮง อีกทั้งยังมีหัวหน้าหน่วยงานร่วมจัดซุ้มอาหารกลางวันด้วย นายปริญญาโพธิสัตว์ผู้ว่าราชการจังหวัดสระแก้ว ประธานกรรมการบริหารมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์ประจำจังหวัดสระแก้ว เป็นประธานในพิธีมอบสิ่งของพระราชทานให้กับศูนย์พักพิงชั่วคราวในพื้นที่จังหวัดสระแก้วจำนวน 900 ชุด เพื่อช่วยเหลือผู้อพยพจากสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาในพื้นที่จังหวัดสระแก้ว โดยมีผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดสระแก้ว รองผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดสระแก้ว ปลัดจังหวัดสระแก้ว นายอำเภอเมืองสระแก้ว นายอำเภอพื้นที่ชายแดน หัวหน้าส่วนราชการ ทหาร ตำรวจ จิตอาสาพระราชทาน เหล่ากาชาดจังหวัดสระแก้ว ผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น และกรรมการบริหารมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์ประจำจังหวัดสระแก้ว เข้าร่วมพิธี และร่วมมอบสิ่งของพระราชทานให้กับครอบครัวผู้อพยพดังกล่าว ที่กองพันทหารราบที่ 3 รักษาพระองค์ พลโทอมฤต บุญสุยา กองทัพภาคที่ 1 ในฐานะประธานฝ่ายไทย ร่วมการประชุมคณะกรรมการชายแดนส่วนภูมิภาค ไทยกัมพูชา สมัยวิสามัญ โดยมีผู้แทนฝ่ายไทยเข้าร่วม อาทิ นายปริญญาโพธิสัตว์ ผู้ว่าราชการจังหวัดสระแก้ว และผู้แทนจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ขณะที่ฝ่ายกัมพูชานำโดยพลโทแอก ซอมโอน ผู้บัญชาการทหารภูมิภาคที่ 5 พร้อมผู้แทนระดับสูงรวม 30 คนเข้าร่วมประชุมภายหลังการประชุมพลโทอมฤต บุญสุยา แม่ทัพภาคที่ 1 และพลโทแอก ซอมโอน ผู้บัญชาการภูมิภาคทหารที่ 5 ได้ร่วมกันลงนามบันทึกข้อตกลงระหว่างกัน โดยทั้งสองประเทศเห็นชอบร่วมกันในข้อตกลง 13 ข้อ จากการประชุม GBC ก่อนหน้านี้ และทั้งสองฝ่ายเห็นชอบให้มีการจัดตั้งชุดประสานงานในพื้นที่ ตั้งแต่ผู้บัญชาการกองกำลังจนถึงระดับผู้บัญชาการหน่วยในพื้นที่ โดยจะมีการหารือในการจัดตั้งการประชุม RBC ครั้งต่อไป พลโทอมฤตบุญสุยา แม่ทัพภาคที่ 1 และนายปริญญาโพธิสัตว์ ผู้ว่าราชการจังหวัดสระแก้ว ให้การต้อนรับคณะผู้แทน IoT ประกอบด้วยทหารผู้ช่วยทูตจาก 8 ประเทศสมาชิกอาเซียน ได้แก่ บรูไน มาเลเซีย ลาว อินโดนีเซีย เมียนมา ฟิลิปปินส์ สิงคโปร์ และเวียดนาม โดยมีพลตรีซัมซู รีซาบิน มูซา ผู้ช่วยทูตทหารมาเลเซียประจำประเทศไทยเป็นหัวหน้าคณะ ซึ่งฝ่ายไทยได้จัดการประชุมหารือในระดับสูง ณ จังหวัดสระแก้ว จากนั้นคณะ IoT มีกำหนดการลงพื้นที่ที่บ้านหนองจาน อำเภอโคกสูง เพื่อรับฟังภาพรวมและติดตามการปฏิบัติในพื้นที่ชายแดน เพื่อสร้างความเข้าใจร่วมกัน และเสริมสร้างความเชื่อมั่นในมาตรการด้านความมั่นคง ทั้งนี้บริเวณดังกล่าวมีประเด็นปัญหา เป็นพื้นที่อ้างสิทธิ์ที่ฝ่ายไทยและกัมพูชาไม่สามารถตกลงที่ตั้งหลักเขตแดนได้ จึงต้องรออาศัยกลไกทวิภาคี อาทิ JBC มาแก้ไขปัญหาในระยะยาวณ หอประชุมปางสีดา ศาลากลางจังหวัดสระแก้ว เปิดมหกรรม 21 ปีกองทุนแม่ของแผ่นดิน ทุนตั้งต้นแห่งความดีงาม ในการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดจังหวัดสระแก้ว โดยนายปริญญาโพธิสัตว์ ผู้ว่าราชการจังหวัดสระแก้วเป็นประธาน พร้อมด้วย รองผู้ว่าราชการจังหวัดสระแก้ว หัวหน้าส่วนราชการและเครือข่ายกองทุนแม่ของแผ่นดินจังหวัดสระแก้ว ร่วมงาน ภายในงานมีการดำเนินกิจกรรม การประกาศหมู่บ้านสีขาวจำนวน 175 หมู่บ้าน การคัดเลือกหมู่บ้านกองทุนแม่ของแผ่นดินต้นแบบ พิธีทอดผ้าป่าสมทบกองทุนแม่ของแผ่นดิน พิธีรับมอบเงินพระราชทานขวัญถุง กองทุนแม่ของแผ่นดิน การจัดนิทรรศการเฉลิมพระเกียรติ และจัดแสดงผลการดำเนินงานของหมู่บ้านและชุมชน กองทุนแม่ของแผ่นดิน จังหวัดสระแก้ว ที่กองร้อยอาสารักษาดินแดนจังหวัดสระแก้วที่ 1 ตำบลท่าเกษม อำเภอเมืองสระแก้ว นายชวเนศ ยิ้มประเสริฐ รองผู้ว่าราชการจังหวัดสระแก้ว ประธานเปิดโครงการฝึกอบรมเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพ การขับเคลื่อนนโยบาย ปฏิบัติการกวาดล้างยาเสพติด และเสริมสร้างความมั่นคงตามแนวชายแดนจังหวัดสระแก้ว ประจำปี 2568 เพื่อเป็นการเพิ่มทักษะและพัฒนาขีดความรู้ความสามารถให้กับบุคลากร ในการเตรียมความพร้อมในการปฏิบัติหน้าที่ได้อย่างถูกต้อง รวดเร็ว และทันต่อสถานการณ์ และบูรณาการในการปฏิบัติหน้าที่ร่วมกับหน่วยงานด้านความมั่นคง และหน่วยงานภาคีเครือข่ายต่างๆ โดยมีชุดรักษาความปลอดภัยหมู่บ้าน หรือชรบ ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน ฝ่ายรักษาความสงบ ผู้นำท้องที่ทั้ง 9 อำเภอ และสมาชิกอาสารักษาดินแดนจังหวัดสระแก้วเข้าร่วมณ ศูนย์วิทยาศาสตร์เพื่อการศึกษาสระแก้ว นางพัชรี สาราสิน รองผู้ว่าราชการจังหวัดสระแก้ว เป็นประธานเปิดมหกรรมวิทยาศาสตร์เทคโนโลยี สัปดาห์วิทยาศาสตร์แห่งชาติ ประจำปีพุทธศักราช 2568 เพื่อเทิดพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ 4 พระบิดาแห่งวิทยาศาสตร์ไทย และเพื่อเปิดโอกาสให้นักเรียนนักศึกษาทั้งในและนอกระบบโรงเรียน ตลอดจนประชาชนทั่วไป ร่วมกิจกรรมด้านวิทยาศาสตร์ ดาราศาสตร์ เทคโนโลยี และสิ่งแวดล้อม ณ หอประชุมแสงสุริยะ วิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีสระแก้ว นายชวเนศ ยิ้มประเสริฐ รองผู้ว่าราชการจังหวัดสระแก้ว ประธานเปิดโครงการพัฒนาและเสริมสร้างความมั่นคงบริเวณชายแดนในพื้นที่จังหวัดสระแก้ว เชิงบูรณาการแบบมีส่วนร่วมของชุมชน กิจกรรมการฝึกอบรมให้กับเกษตรกร การยกระดับคุณภาพชีวิตด้วยองค์ความรู้ทางการประกอบอาชีพ โดยน้อมนำแนวทางพระราชทาน เข้าใจ เข้าถึง และพัฒนา และศาสตร์ของพระราชา หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง สร้างความเข้มแข็งและความมั่นคงในการประกอบอาชีพ ลดรายจ่าย เพิ่มรายได้ให้กับเกษตรกรในพื้นที่ชายแดนไทยกัมพูชา ให้มีความเป็นอยู่ และมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น มีเกษตรกรเข้ารับการฝึกอบรมจำนวน 50 คน จากพื้นที่บริเวณชายแดนตำบลผ่านศึก อำเภออรัญประเทศ คณะกรรมการขับเคลื่อนโครงการสร้างความปรองดองสมานฉันท์โดยใช้หลักธรรมทางพระพุทธศาสนา หมู่บ้านรักษาศีล 5 จังหวัดสระแก้ว ประจำปี 2568 ลงพื้นที่ณ วัดสุทธาวาส บ้านทุ่งรวงทอง หมู่ที่ 9 ตำบลคลองน้ำใส อำเภออรัญประเทศ จังหวัดสระแก้ว ซึ่งได้รับการคัดเลือกให้เป็นหมู่บ้านรักษาศีล 5 ต้นแบบ จังหวัดสระแก้ว ประจำปี 2568 การลงพื้นที่ในครั้งนี้นำโดยพระราชวชรวิสุทธิ์ องค์ประธานคณะกรรมการการตรวจติดตามการประเมิน มีนายชวเนศ ยิ้มประเสริฐ รองผู้ว่าราชการจังหวัดสระแก้ว กล่าวต้อนรับ คณะกรรมการขับเคลื่อนโครงการสร้างความปรองดองสมานฉันท์โดยใช้หลักธรรมทางพระพุทธศาสนา หมู่บ้านรักษาศีล 5 จังหวัดสระแก้ว ได้ให้ความสำคัญในการดำเนินงานขับเคลื่อนโครงการสร้างความปรองดองสมานฉันท์โดยใช้หลักธรรมทางพระพุทธศาสนา หมู่บ้านรักษาศีล 5 ร่วมกับคณะสงฆ์ วันที่ 19 สิงหาคม 2568 นายปริญญาโพธิสัตว์ ผู้ว่าราชการจังหวัดสระแก้ว ผู้อำนวยการศูนย์อำนวยการจิตอาสาพระราชทาน จังหวัดสระแก้ว เป็นประธานในพิธีเปิดกิจกรรม จิตอาสาพัฒนา เนื่องในวันเฉลิมพระชนมพรรษา สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง วันแม่แห่งชาติ โดยร่วมกับหัวหน้าส่วนราชการระดับจังหวัด ตำรวจ ทหาร วิทยากรจิตอาสา 904 ประจำจังหวัดสระแก้ว นายอำเภอวัฒนานคร องค์การบริหารส่วนตำบลช่องกุ่ม กำนัน ผู้ใหญ่บ้าน นักเรียน และจิตอาสาภาคประชาชน ร่วมกันพัฒนา ทำความสะอาด ปรับปรุงภูมิทัศน์ และปล่อยปลา ณ อ่างเก็บน้ำพระปรง ตำบลช่องกุ่ม อำเภอวัฒนานคร โดยมีผู้เข้าร่วมกิจกรรมจำนวน 250 คน วันที่ 21 สิงหาคม 2568 นายปริญญาโพธิสัตว์ ผู้ว่าราชการจังหวัดสระแก้ว ผู้อำนวยการศูนย์อำนวยการจิตอาสาพระราชทานจังหวัดสระแก้ว เป็นประธานในพิธีเปิดกิจกรรม จิตอาสาพัฒนา เราทำความดีด้วยหัวใจ โดยร่วมกับหัวหน้าส่วนราชการระดับจังหวัด ตำรวจ ทหาร วิทยากรจิตอาสา 904 ประจำจังหวัดสระแก้ว นายอำเภอวัฒนานคร หัวหน้าส่วนราชการระดับอำเภอ องค์การบริหารส่วนตำบลหนองน้ำใส กำนัน ผู้ใหญ่บ้าน นักเรียน และประชาชนจิตอาสาจังหวัดสระแก้ว ร่วมกันปลูกต้นไม้ พืชผักสวนครัว และทำความสะอาดปรับปรุงภูมิทัศน์ ณ โรงเรียนบ้านหนองเรือ หมู่ที่ 1 ตำบลหนองน้ำใส อำเภอวัฒนานคร โดยมีผู้เข้าร่วมกิจกรรมจำนวน 250 คน